คำว่า sanctuary แปลว่าที่ที่หลบแล้วอยู่ได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้แปล sanctuary city ดิฉันขอคิดคำใหม่ขึ้นมาอีกคำหนึ่ง ขอเรียกคำใหม่คำนี้ว่าเมืองฮูดปลอดภัย หรือเมืองฮูดอยู่อย่างปลอดภัย ลอสแอนเจลิสเป็นเมืองที่ได้ชื่อมาโดยตลอดว่าเป็น sanctuary city คือเป็นเมืองฮูดอยู่อย่างปลอดภัย ในเมื่อเป็นเมือง sanctuary city และเป็นรัฐแคลิฟอร์เนียมีตังเยอะ เขาไม่นั่งเฉยๆรอรับมือนโยบายเนรเทศล้างบาง แต่ได้ออกกฎหมายของเมืองมาแล้ว เพื่อเตรียมรับมือเนรเทศล้างบางอย่างจริงจัง มีรายละเอียดก็คือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลางเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของเมือง หรือใช้ทรัพยากรของเมืองในการบังคับใช้กฎหมาย Immigration สอง ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแบ่งปันข้อมูลบางอย่างให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลาง